สวัสดีครับแฟนเพจตัวเลขพารวยหวยเด็ดครับ พบกันกับแนวทางเลขดับบนดับล่างสายแข็ง EP1 นะครับประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ครับสำหรับคลิปนี้ก็จะลงเยอะหน่อยนะครับเกือบ 100 สำนักนะครับเกือบ 100 ใบ นะครับก็อาจจะใช้เวลานานสักนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมก็ค่อยๆดูไปนะครับ อาจจะไปอย่างเร็วๆนะครับเริ่มที่ชุดแรกครับของแอดศักนะครับไม่มาล่าง ตัวเดียวครับงวดที่แล้วให้ 9 ไม่มาล่างผ่านนะครับงวดนี้ให้ เลข 9 เช่นเดิมครับไม่มาล่าง ต่อกันด้วยแนวทางเลขไม่น่ามาบนนะครับ ของเจ้าของผลงานเจ้านี้นะครับให้ตัวเลข 7 นะครับ ไม่น่ามาบนนะครับ เลขนะครับส่วนเลขที่จะต้องมี นะครับใน3ตัวบนมี 0 มี 1 มี 2 แล้วก็มี 4 นะครับ ไม่น่ามาบนครับตัวเดียวคือเลข 7 มาดูแนวทางเลขดับหลักร้อยนะครับหวย รัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับงวดที่ผ่านมาดับหลักร้อย ดับ 3 ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักร้อยหวยรัฐบาลเพชรบูรณ์นะครับดับเลข 4 มาดูแนวทางดับล่างอินทรเทวนครนะครับงวดที่ผ่านมา ดับล่างดับ 2 ผ่านนะครับงวดนี้ดับล่าง อินทรเทวนครให้ดับล่างดับเลข 9มาดูแนวทางดับหลักหน่วยบนแอดพิมมี่นะครับ งวดที่ผ่านมา 2 ตัวเลขดับหลักหน่วยบนนะครับ7 กับ 5 ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักหน่วยบนแอดพิมมี่2 ตัวเลขให้ดับ 2 กับ 1มาดูที่แนวทางของอินทรเทวนครนะครับชุดอินทรสั่งดับบน วันที่ผ่านมาสั่งดับบน 9 ผ่านนะครับวันนี้สั่งดับบน เลข 4มาดูแนวทางของแอดจอยนะครับ ดับบนนะครับขวามือว่าที่ผ่านมาดับบนเลข 4 ผ่านนะครับวันนี้ดับบนแอดจอย ให้ดับเลข 2มาต่อที่แนวทางดับ 10 หน่วยบนคนวันอังคารนะครับ ดับ 10 หน่วยบนให้ดับเลข 6มาดูแนวทางของแอดปุ้ยกันบ้างนะครับดับหลักร้อยบนนะครับดับเลข 5ดับหลัก 10 บนดับเลข 6ดับหลักหน่วยบนดับเลข 7มาต่อที่แนวทางของแอดจอยนะครับดับล่างฟูจิ ความเมืองว่าที่ผ่านมานี่ ดับล่างดับ 6นะครับหลุดนะครับวันนี้ดับล่างแอดฟูจินะครับ ขอไปครับแอดจอยนะครับสูตรฟูจิให้ดับล่างดับเลข 2 ต่อด้วยดับหลักร้อยอินทรเทวนครนะครับ วันที่ผ่านมา8กับ3นะครับดับหลักร้อยปรากฏว่าหลุดนะครับวันนี้2ตัวเลขครับดับหลักร้อยอินทรเทวนครให้ดับ1กับ4มาดูเลขดับล่างนะครับ เจ้าสัว VIP เจ้าสัวพันล้านนะครับ VIP พอยลี่พลสรานนะครับงวดที่ผ่านมาดับ5นะครับผ่าน วันนี้ดับล่างเจ้าสัวพันล้าน VIP พอยลี่พลสรานให้ดับเลข4มาต่อด้วยชุดดับล่างชุดนี้นะครับงวดที่ผ่านมาดับ8ผ่านนะครับวันนี้ดับล่างดับเลข6มาดูกันต่อกับแนวทางเลขดับล่างนะครับชุดทำบุญกับพ่อแม่นี้ละบุญนะครับงวดที่ผ่านมาดับล่างดับ8ผ่านนะครับวันนี้ ดับล่างดับเลข6นะครับสำหรับสูตรนี้ มาต่อด้วยแนวทางของรามอินทรานะครับดับหลัก10หลักหน่วยบนนะครับ วันที่ผ่านมาดับหลัก10บนดับ9ผ่านนะครับดับหลักหน่วยบนดับ4ผ่านนะครับ วันนี้ดับหลัก10บนดับเลข7นะครับดับหลักหน่วยบนดับเลข3ต่อด้วยดับหลัก10บนปี66สูตรนี้นะครับงวดที่ผ่านมาดับเลข7ผ่าน วันนี้ดับหลัก10บนปี66นะครับดับเลข1มาดูสูตรนี้ของแอดชนะพลนะครับดับแต้มรวมบนไม่ควรมานะครับ2แต้มรวมครับแต้ม2กับ7นะครับ110หน่วยบนไม่ควรมาของแอดชนะพล มาดูดับหลักร้อยอมตะของแอดดีท็อกนะครับ วันที่ผ่านมา5ดับหลักร้อยนะครับผ่าน วันนี้ให้5ดับหลักร้อยอีกเช่นเดิมครับ มาต่อที่ของแอดชนะพลนะครับเฉพาะหลัก10บน สูตรที่2ไม่น่าวางนะครับให้ตัวเลข4นะครับ ไม่น่าวาง นะครับสูตรนี้ของแอดชนะพล ต่อกันด้วยแนวทางของเจ้านี้ครับเปอร์เซ็นต์อ่อน110หน่วยบนนะครับ1ตุลาคมนี้เปอร์เซ็นต์อ่อน110หน่วยบนนะครับให้เลข0นะครับ ต่อกันด้วยแนวทางดับหลัก10ล่างสูตรอาจารย์เบบี้จังนะครับ วันที่ผ่านมาให้8ดับหลัก10ล่างผ่านนะครับวันนี้อาจารย์เบบี้จังให้ ตัวเลขดับหลัก10ล่างนะครับคือเลข3ต่อกันด้วยดับแต้ม3ตัวบนนะครับงวดที่ผ่านมาให้ดับแต้ม0นะครับปรากฏว่าผ่านนะครับวันนี้ดับแต้ม3ตัวบนนะครับให้ดับแต้ม5ต่อกันด้วยแนวทางดับบนทุกหลักแอดพิมมี่นะครับ1ตุลาคม66นะครับดับบนทุกหลักแอดพิมมี่ให้ดับเลข2 มาดูดับหลัก10หลักหน่วยบนมิสเตอร์ลักกี้นะครับ งวดที่ผ่านมานี่ผ่านนะครับงวดนี้10หน่วยบนมิสเตอร์ลักกี้นะครับจับชุดให้นะครับ ทั้งตรงครับและก็กลับนะครับ ก็จะมี6 8 8 6นะครับ6 3 3 6 3 4 4 3 8 3 3 8 8 4 4 8 3 4 4 3 6 6 8 8 3 3และก็4 4ต่อด้วยแนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้านะครับดับล่าง4ตัวเลขนะครับมี7มี0มี8และก็มี3ต่อด้วยแนวทางของมิสเตอร์ลักกี้อีกสูตรครับดับ3ตัวบนนะครับมี8 1 2 9 9 3 0 8 2 1 8 0 2 9 8 3 1 7 4 4 8 5 8 2 6 3 0 7 9 3 8 6 2 9 4 8 0 3 2 1 3 5 2 4 8 3 6 2 4 9 8 5 3 7 6 8 0และก็7 4 8ต่อกันด้วยแนวทางเลขดับล่างนะครับ มิสเตอร์ลักกี้นะครับไม่ต้องรอติดธุระอยู่นะครับดับล่างดับเลข9ต่อด้วยแนวทางเลขดับบนมิสเตอร์ลักกี้นะครับ1 ตุลา 66ครับงวดนี้งวดที่5นะครับสำหรับสูตรนี้ดับบนดับเลข7มาดูแนวทางของขุนแผนนครพนมนะครับ10หน่วยบนรัฐบาลไทยนะครับดับเลข7มาดูสูตรของแอดชาตรีกันบ้างครับ เลขไม่มาล่างนะครับวิธีคิดก็ตามข้างบนนะครับงวดที่ผ่านมาให้3ไม่น่ามาล่างผ่านนะครับวันนี้ตามสูตรครับไม่น่ามาล่างของแอดชาตรีให้8ไม่น่ามาล่าง ต่อด้วยแนวทางดับล่างทุกหลักแอดพิมมี่นะครับ1 ตุลา 66นะครับดับล่างทุกหลักแอดพิมมี่ให้ดับเลข1มาดูแนวทางแอดชนะพลครับเฉพาะหลัก10บนไม่น่าว่างนะครับ ตัวเดียวครับให้เลข7นะครับไม่น่าว่างหลัก10บน มาต่อที่แนวทางดับหลัก10หลักหน่วยล่างมิสเตอร์ลักกี้นะครับทั้งตรง และก็กลับนะครับงวดที่ผ่านมาผ่านนะครับงวดนี้จับคู่ให้แล้วครับ10หน่วยล่างมิสเตอร์ลักกี้ให้ดับครับมี6 7 7 6 6 1 1 6 6 3 3 6 7 1 1 7 7 3 3 7 1 3 3 1 6 6 7 7 1 1และก็3 3 มาดูสูตรนี้ของแอดชาตีนะครับไม่มาล่างนะครับวันที่ผ่านมาตามสูตรครับ ให้9ไม่มาล่างผ่านนะครับวันนี้ให้เลข3นะครับไม่มาล่างของแอดชาตี แอดชาตินะครับขออภัยครับเจ้านี้ มาดูแนวทางดับบน48งวดนะครับของเจ้าของผลงานเจ้านี้ครับ วันที่ผ่านมานี่ให้ดับ6ผ่านนะครับวันนี้ดับบน48งวดนะครับให้ดับเลข7มาดูแนวทางของรามอินทรานะครับดับแต้มล่างนะครับ วันที่ผ่านมานี่ ดับแต้ม4กับ6ผ่านนะครับวันนี้ดับแต้มล่างครับ ให้ดับแต้ม3กับ7ต่อกันด้วยแนวทางดับ3ตัวบนทั้งตรงทั้งโต๊ดรามอินทรานะครับงวดที่ผ่านมาผ่านนะครับวันนี้3ตัวบนตรงโต๊ดนะครับรามอินทราให้ดับมี0 3 8 1 1 4 2 4 5 3 6 7 4 0 7 5 3 8 6 6 9 7 0 9 และก็925ต่อด้วยดับแต้ม2ตัวบนนะครับ วันที่ผ่านมาดับ4กับ8นะครับแต้มก็ผ่านวันนี้ดับแต้ม2ตัวบนรามอินทรานะครับให้ดับ0กับ4มาดูดับหลักหน่วยบนปี66เจ้านี้นะครับงวดที่ผ่านมาเพิ่งจะหลุดนะครับ ให้2ดับหลักหน่วยบนนะครับหลุดงวดนี้สูตรจะกลับมาเดินต่อหรือไม่นะครับดับหลักหน่วยบนปี66ให้ดับเลข6มาดูดับหลักสิบบนแอดพิมมี่นะครับแนวทางซื้อลอตเตอรี่นะครับให้ดับหลักสิบบน เลข1มาต่อด้วยแนวทางบายไผ่สีทองนะครับดับ10หน่วยบนครับ1ตุลา66ไผ่สีทองให้ดับ10หน่วยบนที่เลข5มากันต่อกันกับแนวทางดับล่างแอดเจนะครับ แอดเจเน็ตนะครับให้ดับล่างเลข6ครับวันที่ผ่านมาดับล่างเลข8ผ่านนะครับวันนี้ดับล่างตัวเดียวครับแอดเจให้ดับเลข6มาดูแนวทางของป้าแมวนะครับดับหลักสิบรักแรกพบนะครับงวดที่ผ่านมาดับเลข4ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักสิบรักแรกพบแนวทางป้าแมวดับเลข2ต่อกันด้วยแนวทางดับหลักสิบดอกแก้วของป้าแมวนะครับ วันที่ผ่านมาดับ6ผ่านนะครับ วันนี้ดับหลักสิบดอกแก้วป้าแมวให้ดับเลข4ต่อด้วยดับหลักหน่วยบนดอกชบาแนวทางของป้าแมวนะครับเมื่อที่ผ่านมาให้8ดับหลักหน่วยบนผ่าน วันนี้ป้าแมวให้ดับหลักหน่วยบนดอกชบาเลข7 ต่อกันด้วยแนวทางดับขาดล่างยาทิพย์นะครับงวดที่แล้วดับ5ผ่านนะครับวันนี้ดับขาดล่างยาทิพย์ให้ดับเลข4มาดูดับหลัก10หลักหน่วยล่างเวียงพิงนะครับ1 ตุลา 66นะครับเวียงพิงดับ10หน่วยล่างให้ดับเลข1มาต่อด้วยแนวทาง ดับล่างนะครับบายไผ่สีทองนะครับดับล่างตัวเดียวครับดับเลข3ต่อกันที่แนวทางดับหลักร้อยบนนะครับสายลมเหนือนะครับ ให้ดับหลักร้อยบนนะครับ173งวดแล้วนะครับ วันนี้ดับหลักร้อยบนนะครับให้ดับเลข0มาดูดับบนนนทรีกันบ้างครับ1 ตุลา 66ครับดับบนนนทรีให้ดับเลข2ต่อด้วยแนวทางดับ110หน่วยบนเวียงพิงนะครับ1 ตุลา 66ครับเวียงพิงให้ดับ110หน่วยบนเลข0มาดูแนวทางหลงทางไม่น่ามาล่างแอดนาคีโนนะครับสูตรนี้ครับ ดับ ล่างนะครับดับเลข7ต่อกันที่แนวทางดับหลัก10ล่างนะครับ เจ้าของผลงานเจ้านี้นะครับงวดที่ผ่านมาให้2กับ5ดับผ่านนะครับวันนี้ดับหลัก10ล่าง2ตัวเลขครับ0กับ7มาดูแนวทางดับล่างตรงนะครับ จับคู่ให้ครับมี1 1 1 3 1 5 1 9 3 3 3 1 5 1 9 1 5 5 3 5 3 9 5 9 9 9 5 3 9 3และก็95มาดูดับล่าง SJ นะครับสูตร2วันที่ผ่านมาให้8ดับล่างผ่านนะครับวันนี้ให้ดับล่าง เลข3มาดูดับล่าง SJ ดั้งเดิมนะครับ วันที่ผ่านมา9ดับล่างผ่านนะครับวันนี้ให้ตัวเลข9ครับดับล่าง มาดูดับล่างนนซีนะครับ1 ตุลา 66ครับดับล่างนนซี ให้ดับเลข7ต่อกันด้วยสูตรนี้ครับถ้าสูตรเดินต่อนะครับล่างไม่มี2ตัวเลขครับคือ0กับ2วันที่แล้วก็ผ่านนะครับสำหรับสูตรนี้ มาดูดับคู่บนตรงนะครับสูตรนี้กันบ้าง วันที่ผ่านมาหลุดนะครับวันนี้จับคู่ครับดับ บนตรงนะครับมี0 0 0 2 0 4 0 5 2 2 2 0 4 0 5 0 4 4 2 4 2 5 4 5 5 5 4 2 5 2และก็54 ต่อด้วยสูตรดับหลักร้อยมะแม่ราศีกันนะครับงวดที่ผ่านมาให้6ดับหลักร้อยผ่านนะครับวันนี้มะแม่ราศีกันให้ดับหลักร้อยครับคือเลข1ต่อกันด้วยดับหลัก10บนนะครับแอดจีรนันท์789นะครับ ดับหลัก10บนวันนี้ให้ดับเลข0มาดูดับหลัก10บนอีกสูตรครับของแอดจีรนันท์789ครับ สูตรนี้งวดที่แล้วให้5ดับหลัก10บนผ่านนะครับวันนี้ดับหลัก10บนแอดจีรนันท์789ดับเลข9ต่อกันด้วยแนวทางดับหลักร้อยบนสูตร A สูตรนี้กันบ้างนะครับงวดที่ผ่านมาให้2ดับผ่านนะครับวันนี้ ให้ตัวเลข4นะครับดับหลักร้อยบนสูตร A ต่อกันด้วยดับหลัก10บนฝังดินนะครับงวดที่ผ่านมาให้2ดับผ่านนะครับวันนี้ดับหลัก10บนฝังดิน ดับ10ขึ้นแรมนะครับให้ดับ เลข4ครับนะครับขึ้นแรม3ค่ำนะครับให้ดับเลข4มาดูแนวทางของว่านนเรศวรนะครับดับหลัก10หลักหน่วยบน2ตัวเลขว่านนเรศวรให้ดับคือ2กับ9ต่อด้วยแนวทาง ตายอย่างเขียดดับ6ประตูนะครับดับบนทั้งไปทั้งกลับนะครับมี0 9 3 1 0 4 2 1 5 3 2 6 4 3 7 5 4 8 6 5 9 7 6 0 8 7 1นะครับ6ประตูนะครับ ต่อด้วยแนวทางของมังกรนาคราชนะครับรัฐบาลไทยดับบนให้ดับเลข5มาดูดับหลักร้อยฝังดินนะครับ วันที่ผ่านมาสูตรนี้ดับหลักร้อย สูตร B นะครับให้ดับ7ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักร้อยฝังดินนะครับดับ เลข3ต่อด้วยแนวทางคู่ดับร้อยบนนะครับงวดที่ผ่านมาให้4ดับผ่านนะครับวันนี้คู่ดับร้อยบนดับเลข8นะครับดับหลักร้อยบน มาดูสูตร ดับหลักร้อยดับหลักสิบของแอดจิรนันท์นะครับงวดก่อนดับหลักร้อย9ผ่านนะครับ ดับหลักสิบ3ผ่านงวดนี้ดับหลักร้อยดับ0นะครับดับหลักสิบดับเลข8มาต่อกันกับแนวทางดับหลักสิบบนสูตรนี้นะครับงวดก่อนดับ เลข7ผ่านนะครับวันนี้ดับหลักสิบบนครับดับเลข5ต่อกันด้วยดับ110หน่วยบนนะครับทองก้อนเพชรสุพรรณ ให้ดับ110หน่วยบนวันนี้ครับดับเลข5มาดูพยัคฆ์ขาวไร่มนเปิดสวรรค์นะครับ ดับหลักหน่วยบนนะครับดับเลข6 มาต่อด้วยหลับ สนิทนะครับแนวทาง ของนาคิโนนะครับดับล่างนะครับวันนี้ ดับเลข9นะครับสำหรับสูตรนี้ของแอดนาคิโน มาต่อกับแนวทางหงเหยียบเมฆนะครับดับหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ ของทรัพย์สวรรค์ ดวงตาสวรรค์นะครับมหัศจรรย์แห่งโชคนะครับ ให้ดับ หลักสิบบนดับเลข2นะครับ ดับหลักหน่วยบนดับเลข1ต่อด้วยแนวทาง เลขดับหลักสิบหลักหน่วยบนสูตรนี้นะครับของทรัพย์สวรรค์ดวงตาสวรรค์มหัศจรรย์แห่งโชคนะครับ ดับ10หน่วยบนครับดับเลข3ต่อด้วยแนวทาง ดับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยบนนะครับ ก็เวอร์ชัน1นะครับดับเลข9นะครับเวอร์ชัน2ดับเลข8เวอร์ชัน3ดับเลข1นะครับดับ110หน่วยบน มาดูสูตรนี้ของแอดชนะพลกันบ้างนะครับขวามือครับไม่น่ามาบนงวดที่แล้ว ให้3นะครับไม่น่ามาบนผ่าน วันนี้ซ้ายมือไม่น่ามาบนแอดชนะพลให้2นะครับไม่น่ามาบน ส่วนด้านล่างขวามืองวดที่ผ่านมาล่างไม่น่ามานะครับให้8ไม่น่ามาผ่านนะครับวันนี้ล่างไม่น่ามาซ้ายมือล่างนะครับให้6ไม่น่ามาล่าง มาต่อที่แนวทางของนางฟ้าราศีมังกรนะครับดับล่าง ตัวเดียวเลยนะครับให้5ดับล่าง มาดูแนวทางดับบนของนางฟ้าราศีมังกรนะครับ ตัวเดียวครับดับบนดับเลข2มาดูแนวทางหลวงปู่ชัยครับดับหลักหน่วยบน ปี66นะครับวันนี้ให้9นะครับดับหลักหน่วยบน มาดูแนวทางให้ดับล่างหลวงปู่ชัยนะครับ1 ตุลาคม 66ครับ หลวงปู่ชัยสูตรนี้ดับล่างดับเลข6ต่อด้วยดับหลักสิบบนนะครับหลวงปู่ชัย ให้ดับเลข8นะครับงวดนี้ ต่อกันด้วยแนวทางดับล่างสูตรนี้นะครับมันแม่นนะครับนานๆทีถึงจะหลุด งวดก่อนดับ9นะครับผ่านงวดนี้ดับล่างดับเลข8มาดูแนวทาง ของกบเคโรนะครับดับหลักร้อยเท่านั้นนะครับดับเลข9งวดก่อนดับเลข4นะครับ ส่วนด้านล่างดับทุกหลักบนนะครับงวดก่อนดับ9ผ่านนะครับวันนี้ดับทุกหลักบนกบเคโร ดับ5มาต่อด้วยแนวทางดับหลักหน่วยบนแอดชวโรจน์นะครับ ตัวเดียวนะครับดับหลักหน่วยบนแอดชวโรจน์ ให้ดับเลข4 มาดูดับล่างกบเคโรกันบ้างครับงวดก่อนดับ1ผ่าน วันนี้ดับล่างกบเคโรครับดับเลข4มาดูแนวทางหลวงปู่ชัยให้ดับล่างนะครับสูตร B2 กันบ้างครับ วันนี้หลวงปู่ชัยครับดับล่างสูตร B2 ให้ดับเลข9มาดูดับล่างสูตรนี้กันบ้างนะครับแม่นๆยังไม่หลุดนะครับงวดก่อนดับล่างดับ0ผ่านนะครับ วันนี้ดับล่างดับเลข7นะครับสำหรับสูตรนี้ มาต่อที่แนวทางของแอดตานะครับดับหลักร้อยนะครับ ข้าวหอมไทยนะครับ2ตัวเลขดับหลักร้อยมี6กับ4ต่อด้วย ดับหลักร้อย ต่อไปนะครับ ดับหลักร้อยแอดตาบ้านไร่นะครับขนมไทยนัดแล้วไม่มาดับหลักร้อยนะครับ ดับเลข4ต่อด้วยอีกสูตรของแอดตานะครับสูตรนี้ดับบนนะครับ10หน่วยบน ให้ดับเลข2ต่อด้วยแนวทางดับล่างทุกหลักแอดนันนะครับ งวดก่อนดับ2นะครับผ่านงวดนี้ดับล่างทุกหลักแอดนัน ดับเลข2มาปิดท้ายคลิปนี้นะครับกับแนวทางเลขดับ หลัก10บนนะครับปกแดงวันที่ผ่านมาให้2ดับผ่านนะครับวันนี้ดับหลัก10บนปกแดงครับ ให้ดับเลข7ตอนนี้นะครับเป็นผลงานเลขดับนะครับหลายสำนักพอสมควรนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะยาวหน่อยนะครับท่านผู้ชมก็ ลองดูนะครับว่าชอบเจ้าไหนติดตามเจ้าไหนอยู่นะครับ ตัวเลือกก็ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็ลองนำไปพิจารณาลองดูสำหรับคลิปนี้ทางช่องขอจบเพียงแค่นี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ
ยังไงถ้า แฟนๆชอบ คลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้รอชมคลิปดีๆของช่องในโอกาสถัดไปด้วยนะครับ